เฮาตอนนี้ก็ทำไปแล้วเกือบครึ่งร้อยเนาะเจ้าเนาะนำโดยท่านนายกกังวานไมจันทร์แต่เจ้าตีขับเคลื่อนในเรื่องของฝ่ายแก่นดินซีเมนต์อ่ามาตั้งแต่ปี
ถูกต้องครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะเจ้า
ภาพที่โชว์อยู่ก็จะมีสัตว์ป่านะครับมีกวางได้กินน้ำนะครับ
ขบวนบ้านอย่างนะเจ้า
อันนี้ขบวนบ้านน้ำหินนะครับหมู่ที่ห้า
โอ้บ้านน้ำหิน น้ำคือชีวิตนะเจ้า
น้ำคือชีวิตนะครับ
เจ้าแบบถ้าน้ำดีเราเจ้าทุกอย่างก็จะจะโตยมาแต่เจ้าบอกว่าจะอ่าเข้าป่าอาหารนะเจ้าสัตว์เลี้ยงนะเจ้าเนาะน้ำอุปโภคบริโภคน้ำการเกษตรนะเจ้า
ครับครับ อ่าหมู่หกมาดังหน้าไปก่อนนะครับหมู่หกเดี๋ยวเข้าไปแต่เนอร์พอมาทางไปก่อน
สำหรับบ้านหมู่หกนะเจ้าโจทย์ที่ได้รับก็คือผลผลิตทางการเกษตร หรือว่าสินค้าโอท็อปของเฮานะเจ้าอ่านำโดยท่านผู้ใหญ่เอกชัยรัตน์น้ำหินนะเจ้าผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่หกนะเจ้า
ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับในสินค้าของเกษตรของอาหมู่สามวัดประซัดปาฏิหาริย์เกิดแล้วนะครับ
เกิดแล้วนะเจ้าต่อไฟตรงแล้วนะเจ้าบ้านประซักก็
ทีมงานต่อไปเรียบร้อยนะครับไปโชว์ศักยภาพของท่านกำนันสราพรยะตา
เจ้า